ค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC วันนี้ลมก็แรงนะ แต่ว่าแรงมาจากฝั่งนี้เนาะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ตอนนี้พี่ก็อยู่ทะเลแล้วนะคะ ทุกคน นี่ ทะเลจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ พี่ก็นั่งฝั่งนี้เนาะทุกคน พี่ว่าจะมาช้อนกุ้งค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้พี่มาตักกุ้งเนาะ แล้ว <laughs> ตักกำลัง กุ้งกำลัง ตักกำลังมันค่ะทุกคน สวิงของพี่ก็ <laughs> ขาดเบิดเลย มันไปเกาะหินเนาะทุกคนเนาะ แล้วมันก็ไปเกาะกับอะไรนะ ไปเกาะกับไอ้หอยแมลงภู่เนาะทุกคน มันก็เลยขาดค่ะ แล้วก็หลุดเลย แหม กำลังได้กุ้งตัวใหญ่ๆ เนาะ เมื่อวานนี้พี่ก็แค่มาลองดูนะ ก็ไม่อยากจะถ่ายคลิปบ่อยนักเนาะ เพราะว่าถ่ายคลิปแต่ตกตรงนี้เนาะ หรือตักกุ้งตรงนี้ กลัว FC จะเบื่อค่ะ แต่ร้อนมาก พี่ต้องใส่หมวกก่อนนะคะ FC เพราะว่าหน้าพี่ก็ไหม้อยู่แล้วเนาะ หน้ามันไม่รู้มันเป็นฝ้าหรือมันเป็นกระเนาะทุกคน พี่ก็ต้องใส่ไว้หน่อย เพราะลูกสาวบอกว่าแม่ไปหาแต่กุ้งหน้านะเป็นผีดิบแล้ว บอกให้มันเป็นผีดิบก่อนเถอะลูก เพราะว่าคนเดนมาร์กเขาก็ไม่ได้อะไรมากมายเหมือนคนไทยเนาะ คนไทยก็ถ้าหน้าดำแล้วก็โหดูไม่ได้เลยเนาะ อยู่ถึงเมืองนอกเมืองนาเนาะทุกคน มาปล่อยให้หน้าดำเนาะทุกคนเนาะ โอเคค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาลองดูไอ้นี่ด้วยค่ะ นี่จะมาลองดูไมโครโฟนเนาะทุกคนเนาะ ถ้าพี่ไปไกลๆนะ แล้วไอ้ทุกคนจะได้ยินเสียงพี่หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าพี่ก็เสียบไมโครโฟนในปกเสื้อเนาะ โอ้โห แต่ลมแรงมากเลย ไม่ใช่ใส่หมวกแล้วมันจะปลิวนะเนี่ย เดี๋ยวพี่จะให้ดูไมโครโฟนนี่ค่ะ พี่ติดไมโครโฟนตรงนี้เนาะ แล้วพี่มันจะได้ยินชัดเนาะ จะได้ไม่ต้องไอ้นั่นเสียงดังเนาะทุกคน ทุกคนก็จะได้ยินเสียงพี่เนาะ เนี่ย เดี๋ยวพี่จะใส่ข้างในนี้หรือเปล่า เพราะลมมันแรงมาก ถ้าลมแรงแบบนี้นะคะ FC อาจจะไม่ได้ยินเสียงพี่เลยก็ได้นะคะทุกคน นี่ค่ะ แต่คลิปนี้พี่หวังว่าจะได้ยินเสียงดีนะคะ เพราะว่าลมมันแรงมาก เดี๋ยวพี่จะปิดตรงนี้หน่อย เพราะว่าหน้าดำมากแล้ว โอ๊ย พี่จะลงไปตักดูค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้พี่ตักมีแต่กุ้งตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ FC แต่ลมแรงอย่างนี้พี่หวังว่าไมโครโฟนพี่จะได้ยินชัดนะคะทุกคน นี่พี่เกาะอยู่นี่เนาะ คิดว่าจะได้ยินชัดอยู่หรอก เชือกนี่เนาะ ผูกเชือกนี้ มันจะได้ไม่ปลิวเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าหน้าดำซะเหลือเกิน เดี๋ยวพี่จะลงไปตักกุ้งแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราหันกล้องไปดูน้ำทะเลกันเลยค่ะทุกคน นี่น้ำทะเลสวยงามมากค่ะ แต่ว่านี่หินนะคะทุกคน แล้วพี่จะตั้งกล้องตรงไหนดีวะ ให้ทุกคนได้เห็นพี่เนาะ แต่ลมนี่โอ้โหโคตรแรงเลยอ่ะ แล้วก็จะได้กะถูกนี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะตักนะ ให้กล้องพี่ล้มเด้อ ดีๆ ก่อนค่ะ FC เดี๋ยวพี่จะตั้งกล้องยังไงวะ ไฮ <laughs> ตั้งกล้องยังไง เต้า ตีแคมรา ไอแคมรา ยายเลเวอร์ฟิล์ม เลเวอร์ฟิล์ม เนี่ย มองเห็นไหมคะทุกคน เด็กน้อยมาถาม ซี ลมแรงมากค่ะ ลมแรงแรงเนาะ แต่พี่ก็จะเสี่ยงดูนะคะ ว่ากล้องพี่มันจะล้มหรือเปล่านะคะ FC เดี๋ยวพี่ไปตักกุ้งเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้ำใส่หน่อยหนึ่งเนาะ น้ำใส่หน่อยหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะลองตักดูนะคะ FC นี่ค่ะ เอายาวเลย โอ้ย ได้สี่ห้าตัว ไม่เรื่องเลย ไม่เรื่อง สวิงมันไม่งออ่ะ สวิงมันไม่งอค่ะ FC เดี๋ยวพี่จะลองใหม่นะคะทุกคน เดี๋ยวพี่จะลองใหม่นะคะ อุ้ย อุ้ย โอ้ย ไม่หมานเลยว่ะ ไม่หมานเหมือนเมื่อวานเลยแหม เพราะว่าคลื่นมันแรงว่ะ โอ้ย ไม่หมานเลย เมื่อวานมันคือหมานดีแท้ ได้ปลาน้อยมาด้วย เดี๋ยวเราปล่อยปลาน้อยเลยค่ะ FC ไม่หมานเลยอ่ะ อุ้ย ปลาน้อยมีแต่ขี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะตักอีกรอบนึงค่ะ ไม่ มันไม่หมานเลยอะ เมื่อวานนะตักตรงนี้เองนะ เอ้า ไม่มีกุ้งว่ะ ลมมันแรง ก็เพราะลมมันแรง มันเลยไม่มีกุ้ง แล้วน้ำก็ขึ้นด้วยนะเนี่ย เหมือนกับน้ำจะขึ้นค่ะ FC อุ้ย ได้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ว่ะ ได้ตัวใหญ่ค่ะ FC เดี๋ยวพี่จะให้ดูตัวใหญ่ แต่เมื่อวานนี้นะ พี่ตักนะ โอ้โห สุดยอดเลย นี่ค่ะ FC ตัวใหญ่ ใส่คุก่อน เดี๋ยวมันจะกระเด็น เห็นไหมเนาะ กล้องมันคือสิมืดแท้ อุ้ย ลมแรงเลย ตักฝั่งนี้ก่อนแป๊บ กุ้งเลย ไม่มีกุ้งเลยวันนี้ พี่ได้กุ้งไม่กี่ตัวเอง พี่หมานเมื่อวานนี้เนาะ แต่ว่าพี่ไม่อยากจะถ่ายรูปเมื่อวานนี้ พี่ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายเมื่อวานนี้ค่ะ FC พี่ก็เลยคิดว่าจะมาวันนี้จะเอาให้เต็มๆ แม่ ไม่ได้เรื่องเลย ลมก็แรง กุ้งมันไม่มาเลย โอ้ย มันวิ่งเรา มันหนีเราค่ะ <laughs> มันหนีเราได้วะ ไม่ได้เรื่องเลยอะ ไม่ได้เรื่องเลย หนีหมดเลย ไม่ได้เรื่องเลย ไอ้ที่ตักนี่แหละมันไม่ได้เรื่อง มีแต่หอยแมลงภู่ค่ะ FC นี่ค่ะ หอยแมลงภู่ เฮ้ย สงสัยจะมาผิดเที่ยวว่ะ งานนี้ ไปได้ยังไงวะ พี่ขอปิดวิดีโอก่อนนะคะทุกคน เยอะลิด โอ้ย อันนี้ได้เยอะค่ะ FC เดี๋ยวพี่จะได้อัพไว้เลย นี่ค่ะ FC เดี๋ยวพี่จะได้ตัดคลิปเลย ปิดคลิปเลยนะคะอันเนี้ย อุ้ย อันนี้เยอะค่ะ FC ตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวพี่จะหันกล้องให้ดูค่ะ FC นี่ค่ะ FC เห็นไหมคะ เห็นไหมนี่ อุ้ย กล้องพี่เนาะ มันก็สกปรก สกปรกไหมนี่ค่ะ นี่ค่ะ FC เดี๋ยวพี่จะอัพ เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปก่อนนะ นี่ค่ะทุกคน อันเนี้ยตักทีเดียวเลยค่ะทุกคน สุดยอดเลย เดี๋ยวพี่ก็ต้องมานั่งเก็บเนาะทุกคนเนาะ นี่ โอเคค่ะทุกคน พี่คิดว่าพี่จะจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ เพราะว่าลมมันแรงมากค่ะ เดี๋ยวพี่จะตักแล้วก็พี่ก็จะถ่ายอีกนิดนึง เดี๋ยวพี่ก็จะกลับบ้านเนาะทุกคน เพราะลมมันแรงอะค่ะ กุ้งมันไม่มาค่ะเนาะ ถ้าต้องร้อนๆ กุ้งถึงจะมา โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ ที่เข้ามาดูคลิปพี่จนจบนะคะทุกคน ขอบคุณมาก เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย